ใครที่กำลังเรียน Marketing อยู่แล้วต้องทำแบบพวก SWOT Analysis 4P 3R บอกเลยเว็บนี้จะช่วยแกได้มาก เพราะนางเป็น AI ที่ช่วยวิเคราะห์ธุรกิจเรา เพียงแค่เราใส่เนื้อความธุรกิจแบรนด์หรือสินค้าทำเกี่ยวกับอะไรชื่อธุรกิจอะไร หลังจากนั้นเพียงแค่เสี้ยววินาที AI ทำออกมาให้เลย นางยังวิเคราะห์อะไรอะเธอบอกเลยอันเนี้ยฉันไม่ได้เรียน เด็กที่เรียนบริหารเขาต้องทำวิเคราะห์ตรงนี้กันด้วยหรือเปล่า เนี่ยคือมีบอกหมดจุดยงจุดยืนข้อบกพร่องหรือจุดที่เราจะเสียโอกาสธุรกิจของเราเป็นยังไง อยู่ในตลาดนี้เป็นยังไง เนี่ยบอกถึงขั้น PESTEL Analysis เห็นป่ะมันก็วิเคราะห์ให้ Economy เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ Porter Five Forces Analysis หรือ Cat World Analysis อันนี้ไม่เคยเจอพี่ Marketing Channel Game Changing Idea ก็ลองเอาไปเล่นกันดูเผื่อช่วยเพื่อนๆได้ ยิ่งรู้ว่าใครเรียนสาย Marketing นี่แท็กเขาให้มาเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยขนาดเราเรียนด้าน branding ก็มีวิเคราะห์อะไรแบบนี้แล้วตอนนั้นคิดกันนานมากไม่เคยเห็น Tool AI ช่วยเราคิดแบบนี้
และใครสนใจแป้นพิมพ์ติดคีย์บอร์ดลายแวนโก๊ะแบบนี้ช่วยป้องกันฝุ่นป้องกันรอยทำให้คีย์บอร์ดของเราดูเก๋ไม่สำคัญ
แถมลอกแล้วไม่ทิ้งคราบกาวด้วยนะ
ไปตามกันได้ที่นี่นะคะ ขึ้นพิกัดไว้ให้แล้ว
ถ้าบอกมาจากช่องนี้เขาแถมส่งฟรีให้ด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้ เดี๋ยวแอมไปเจอ Tool AI เจ๋งๆ อะไรแบบนี้ จะได้ไม่พลาดก่อนใครนะคะ